เล่นลูกโดยของหลานทองแม่ล้วน ไปส่งมาให้เกชาลองยิงดูครับเข้ามือผู้รักษาประตูไปแบบง่ายๆครับ โยกมาไกลนะครับติดมือผู้รักษาประตูของหลานทองแม่ล้วน ขอคืนไปให้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับอำพล แสงสินนะครับ เป็นลูกเล่นของ หลานทองแม่หลวนนะครับทิ้งไปยิงก็เป็นประตูนะครับหมายเลขเก้า หลานทองแม่หลวน หมายเลขสิบเอ็ดนะครับอำพลแสงสินนะครับ เป็นผู้ทำประตู เล่นต่อนะครับคืนมาให้เพื่อน ตอนนี้ วังดานวังดานมองดูเพื่อนทำไงเคาะมา ให้หมายเลขสิบสองหมายเลขสองทำไงเคาะไปหาหมายเลขหก หมายเลขหก ยังได้บอลอยู่นะครับเคาะไปให้ ให้หมายเลขหกนะครับยังเล่นกันนะครับ หกข้ามมา ติดมือผู้รักษาประตู ไปยังจะติดผู้เล่นนะครับ ของวังดานลากไปเองนะครับแต่ให้เพื่อน โอ้ก็โดนแต่เอาไปนะครับเป็นลูกออกทางแม่ล้วนจะได้เล่นลูก หลานทองแม่ล้วนนะครับจะได้ลูกหมายเลขสิบ นะครับอำพลแสงสินเน่ไปนู่นแล้วครับเกชาหมายเลขเก้าแหมท่าน วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เขาเรียกว่า หมายเลขสิบมองดูเพื่อนก็ให้เกชา เกชาก็ให้หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี่ก้องภพนะครับทิพยารม บอลยังอยู่ที่ตะคองของหลานทองแม่หลวนโดยหมายเลขเจ็ดนะครับไปได้ไหมแย่งได้ไหม วางดานเติมขึ้นไป ช่วยนะครับได้ลูก เล่นริมเส้นนะครับบอลไปโดนผู้หลานทองแม่หลวน เป็นประตูครับเป็นประตูตีเสมอ โอ้โหครับกองเชียร์วังดานครับ กองเชียร์วังดาน ดีใจเลยนะ มาชมกันต่อนะครับ หมายเลขสิบฝ่ายนะครับยังเป็นของวังดานอยู่วังดานนะวังดานเข้ามาหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าครับโอ้ เกชานะครับ แม่ บอลเริ่มได้อรรถรสแล้วนะครับท่านใดไม่ได้ดูคู่นี้นะครับโอ้โหเสียดายหมายเลขสองจากไกลนะครับติดหมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดของหลานทองแม่ล้วนนะครับโอ้โหวันนี้วังดานก็มา เต็มนะครับ หมายเลขสิบสองหญิงอัดเข้าไปนะครับหมายเลขสิบสองของวังดาน สุริยาจรุนนะครับหมายเลขสิบสอง บอลยังอยู่ในแดนของร้านทองแม่รวนอยู่ที่เท้าเดชาเดชาเคาะให้หมายเลขเจ็ดติดผู้เล่นของ วังดานนะครับหมายเลขเก้าลองส่องดูนะครับ อนุชาขากาเนี่ยลองส่องดู จะเป็นผลบอลติดหมายเลขเจ็ดของแม่หลวนนะครับแม่หลวนคืนไปให้เกชาหมายเลขเก้าบอลยังติดผู้เล่นหวังดานหมายเลขเจ็ดนะครับส่งมาให้เพื่อไปนะนะครับเออ โอ้โห ดูนะครับแหมวันนี้มาดีทั้งคู่ครับ ของแม่หลวนก็ยังนิ่งอยู่นะครับ พอผ่านมาสังเวียนผ่านสนามมาเยอะ สำหรับวังดานนะครับผู้เล่นก็ ลองยิงดูเหมือนกันครับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบอมรชัยชูเงิน ของร้านทองแม่หลวนลองส่องไกลดู ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับสกอร์ก็เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ประตูยกมาติดเกชาหมายเลขเจ็ดหลอกไปนะครับโอ้ย โอ้เกือบเป็นประตู ครับพอดี วังดาน ดีนะครับวันนี้ ไปโน่นแล้วครับยิงไปติด หมายเลขเจ็ด ในบอลอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดเคาะมาให้กับเกชาเกชาลองสับดูนะครับ ติดผู้เล่นหมายเลขสอง สินทรพันธานะครับหมายเลขสองนี่ของวังดานเติมเต็มขึ้นมาครับหมายเลขหกอะไรขึ้นมาครับ ยังไม่ฟรีอะไรนะครับแหมเสียงกองเชียร์นี่ดังลั่นสนามเลยนะฮะ